สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ถนน สาทรนะครับ ก็อยู่ในซอยสาทรหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลัง จะขับนะครับมุ่งหน้าไปทางด้าน ถนน ราชดำรินะครับ บี ที เอส ราชดำรินะครับ วันนี้เอาภาพจากถนนสาทรนะครับมานะครับนำเสนอนะครับ ก็มีติดกล้องเพิ่มมาอีกตัวนะครับวันนี้นะก็เลยเอากล้องหลังมาให้ดูกัน หลายๆมุมนะครับ จะได้ มี ภาพที่มุมมองที่แปลก ต่างกันออกไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ ซอยสาทรหนึ่งนะครับ มางาน ศิลปะนะครับของ ตึกอะไรนะอย่าขอหาข้อมูลนิดนึง <laughs> นะ อันนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะเข้าไปยัง ถนนที่เป็นถนนวิทยุนะครับ แล้วก็ที่จริงเส้นวิทยุเข้าราชดำรินะครับ มางานหอศิลป์ของ หอศิลปพีระศรีนะครับ ก็พอดีตึก นี้นะครับเป็นตึกที่เขาปิดมาประมาณ สามสิบหก ปีนะครับ วันนี้เป็นงาน วันสุดท้ายนะครับ เขาเปิดมาตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่เนี่ยเขาเปิดมาสามวันนะครับนี่เป็นวันสุดท้ายก็คือเปิดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายพอดีก็ได้ข่าวมาเมื่อเช้านะครับ พอดีเปิดเปิด พวก Facebook ดูอะไรเงี้ย ก็เห็นว่าเขามีงานตรงนี้นะ ก็เลยมา อย่างด่วนๆเลยนะ มาลองมาดูนะว่าตึกนี้มันเป็นยังไงนะ ก็ไม่เคยรู้จักเหมือนกันนะ ก็ เลยจะมาดูเห็นเพราะว่าเขาว่ามีงานศิลปะนะครับ ก็เลยจะมาดูก็ มี ศิลปะให้ดูนะฮะ แต่ก็คิดว่าในระดับ กลางๆนะครับ แล้วก็ โชคดีนะครับ วันนี้มีโชคดีนิดหนึ่งว่ามีคนบรรยายให้เราฟังด้วยนะครับ ก็เป็น เจ้าของ ศิลปะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นอาจารย์ ศิลปะนะมามาอธิบายเกี่ยวกับ งานศิลปะที่ทำอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ วันนี้นะครับก็เลย มาถ่าย งานที่ งานศิลปะที่ที่นี่นะครับ ก็ คือหอศิลปพีระศรีนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ พอดีจับ Google มานะครับว่า หอศิลปพีระศรีเนี่ยมันนอกจากจะอยู่ที่ถนนสาทรใต้แล้วเนี่ย มีอีกที่หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะรู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆกับวัดพระแก้วอะไรประมาณนั้นนะ ไม่รู้ว่าผิดพลาดประการใดนี่บอกได้นะ <laughs> เราก็ไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นทีนี้เราไป ฟังมาจาก ใน Facebook อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยู่แถวสาทรใต้เราก็เลยลองจับมาที่นี่ดูเออมันก็มีนะแล้วก็ลองขับมาดูดูว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สรุปว่าใช่นะ นะตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่สี่แยกวิทยุกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวานะครับเราจะทำการเลี้ยวขวานะ มีภาพหลายๆมุมมาให้ดูนะภาพก็จะเป็นมุมที่ค่อนข้างที่จะสวยนะกล้องหลังเป็น GoPro นะฮะกล้องกล้องหลังเป็น GoPro กล้องกล้องหน้าเป็นกล้องติดปกเสื้อทำเหมือนเหมือนเหมือนปกตินะครับแต่วันนี้นี่ปิดเปลี่ยนเป็นกล้องเอ่อเพิ่มกล้องหลังมาอีกตัวเนี่ยเพราะอยากให้เห็นภาพเวลาขี่แต่ด้านหลังนะจะได้เห็นภาพ สวยๆบ้างบ้างนะเพื่อจะจะได้เห็นมุมต่างๆนะ ก็เอากล้อง GoPro นะแขวนคอนะแต่ว่าแทนที่จะแขวนไปข้างหน้านะก็แขวนกลับย้อนกลับไปด้านหลังนะฮะ นะก็เลยได้ภาพแบบนี้กลับมานะลองลองใช้ได้นะเป็นตัวติดกล้องของ Tencent นะฮะไม่ได้โฆษณาอะไรเขานะก็เอามาอะแอปพายนะฮะ ก็ใช้แขวนนะแต่ข้อเสียของมันก็คือเราไม่เห็นภาพตอนที่มันบันทึกนะก็มีวิดีโอบางวิดีโอเสียไปนะเพราะว่า ตอนที่มันบันทึกเนี่ยไปบันทึกติดเป้นะจะสังเกตว่าผมมีเป้ข้างหลังใบหนึ่งนะก็ แขวนเป้ไว้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อเวลาผมขับเดี๋ยวผมใส่เสื้อกาดนะก็เวลาถึงที่อะไรเงี้ยผมก็ถอดเสื้อกาดออกเพราะงั้นก็เลยต้องเอาเป้ไปนะครับ ป้องกัน ความร้อนนะเพราะว่าเราไม่สามารถใส่เสื้อกาดอยู่ในสถานที่ต่างๆได้ด้วยนะมันร้อนมากนะ ก็ใส่ได้เฉพาะตอนที่เราขับรถเท่านั้นนะก็ จะโฟลว์ใช้ได้เลยนะ บรรยากาศในการขับรถนะวันนี้ก็ ดูภาพนะสวยมากเลยนะผมชอบภาพที่มีด้านกล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังนะฮะ ก็เลยอยากจะเอาภาพสวยๆนะในการ บรรยากาศในการขับรถนะตอนนี้ตัวยังอยู่ที่แยกวิทยุนะครับเรากำลังจะรอเลี้ยวขวาเข้านะฮะ ลองรอเลี้ยวขวาต่อเป็นภาพบางทีก็จะเป็นภาพต่อนะครับบางทีก็อาจจะเป็นภาพที่ไม่ได้ต่อนะแต่ว่าจะเป็นจังหวะที่เลี้ยวเข้าไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนแบบยังไม่เลี้ยวเข้าแล้วก็มาต่อภาพที่เป็นเลี้ยวเข้ามานะอย่างเมื่อกี้นะที่เราจบไปที่ไม่ได้ที่ไม่ใช่ที่ตอนที่เรากำลังจะเลี้ยวเข้าเราก็ตัดมาที่ตอนที่เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะก็ให้เห็นตึกคิวเฮาส์อยู่ด้านหลังนะอยากให้ มองภาพย้อนกลับแล้วบางคน สมัยสักเด็กๆนะก็อยากก็ชอบมองมองหลังรถนะดูภาพหลังรถอะไรประมาณนี้เราก็เลยเออถ้าในภาพอย่างนี้ จะชอบกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ลอง เอ่อดูภาพอย่างนี้แล้วก็ลอง คอมเมนต์ดูนะว่าชอบแนวนี้กันหรือไม่นะก็ที่พยายามเก็บภาพแปลกๆมาให้ดูนะเลยได้เห็นมุมกล้องหลายๆมุมนะ นะ ก็ติดพยายามติดกล้องไว้ให้เพื่อนๆได้มองนะก็วันนี้นะครับเราก็ เดินทางจากซอย สาทรหนึ่งนะ ซอยเออซอยสาทรหนึ่งนะตอนขาไปนะครับผมใช้เส้น ตรงนะฮะในเส้นทางตรงจากถนนวิทยุเข้าสาทรนะจริงๆตรงนั้นตรงสะพานไทยเบลเยียมถ้าผมจำไม่ชื่อสะพานแยกนั้นไม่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 ถูกนะรู้สึกจะเป็นสะพานไทยเบลเยียมมันจะเลี้ยวขวาได้นะจะเข้าสาทรใต้นะแต่ ผมไม่ได้เข้าเลี้ยวขวาไปเพราะว่าผม รู้สึกว่าการเลี้ยวขวาเข้าสาทรใต้เนี่ยเราต้องเบียดซ้ายเข้าซอยสาทรหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ กระชั้นชิดกับสี่แยกนะผมเข้าใจว่ามันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดกับกับสี่แยกก็เลยเปลี่ยน มาใช้วิ่งเส้นวิทยุนะครับเพื่อจะได้เบียดซ้ายได้ง่ายขึ้นนะตอนนี้เรากำลังจะเข้าราชดำรินะครับเดี๋ยวก็ ไป ปิดคลิปนะไปปิดคลิปที่แถวแถวราชดำรินะครับวันนี้ก็มาที่นี่นะก่อนที่ จะเอา คลิปการเดินทาง อันอื่นมาให้ดูอยากจะให้ดูคลิปการเดินทางที่เป็นปัจจุบันที่สุดเท่าที่ทำได้นะถ้าเกิดว่าวันไหน คลิปการเดินทางย้อนหลังก็ อาจจะติดธุระอะไรบางอย่างหรือว่าอาจจะเป็นการเดินทางที่ซ้ำๆนะฮะก็เลยเอาคลิปเดินทางที่ เก็บไว้นะฮะเช่นวันก่อนที่บอกว่าจะไปสุด สาธุอะไรนะ สุทธิสารนะสุทธิสารวินิจฉัยครับแต่วันก่อนที่บอกจะเอาคลิปไปสุทธิสารวินิจฉัยมาให้ดูนะยังไม่ได้เอาขึ้นนะเพราะว่า อันนั้นก็เหมือนกับว่าเราเคยไปมาแล้วนะแล้วก็ไม่มี อะไรเท่าไหร่นะขับมาให้ดูเล่นๆดูบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ นะก็ดูตึกรามบ้านช่องของกรุงเทพนะแล้วก็ดูคลิปการเดินทางไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็เลยเอาภาพบรรยากาศที่ สถานที่ใหม่ๆมาให้ดูนะว่าเราไปไหนกันมาบ้างนะแล้วก็ มีภาพ สวยๆนะมาฝากเพื่อนๆนะตอนนี้เป็นแยกหลังสวนนะครับเป็นแยกหลังสวนที่เราเคยผ่านมานานแล้วนะตอนนั้นเรามา ซี ไอ บี นะที่แยกหลังสวนที่ว่ามันเป็น วันเวนะเราเราเราเลยต้องไปเข้าตรงซอยหมู่บ้านอะไรสักอย่างตรงนั้น ข้างหน้าของเรานะก็จะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าราชดำริกันแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปตัดมุมภาพมุมกล้องนะไปเป็นกล้องหลังกันด้วยนะฮะก็วันนี้ก็มาเล่นกล้องนะมาเล่นกล้อง ก็ ลองเทสถ่ายดูอยู่หลายครั้งนะลองเทสถ่ายดูอยู่หลายครั้งก็ภาพออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะแล้วก็ไม่ค่อยหายนะมีวันนี้ที่เพิ่งหายก็คือ ไป ติดเป้มั้งครับไม่แน่ใจพอดีภาพมันหายไปแต่ว่าเสียงเสริมก็เนี่ยมันอาจจะติดเป้ตรงด้านขวานี่นะเพราะว่าเรา แขวนไว้แล้วก็ไม่ได้เห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ เป้อาจจะบังหรือเปล่าก็เลยทำให้เราไม่ เอ่อไม่เห็นภาพก็เลยทำให้มีแต่เสียงไม่มีภาพก็เลย ลบทิ้งไปนะงั้นนี้เรากำลังจะรอเลี้ยวขวาเข้า ราชดำรินะก็เลยเปลี่ยนมุมภาพจากว่าเรารอ เอ่อมุมภาพจากด้านหน้านะฮะรอเลี้ยวนะเปลี่ยนเป็นมุมภาพจากด้านหลังมาบ้างนะ นะ เลี้ยวขวามาแล้วนะปั๊บนะสวยมากผมก็เลยผมรู้สึกว่าผมชอบมุมนี้บ้างนะบ้างนะก็โอเคประมาณนี้ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา งาน หอศิลป์พิรพัฒน์นะครับเดี๋ยวเราจะเอาคลิปขึ้นให้ให้นะครับว่าในงานเป็นยังไงนะครับก็มี งานศิลปะนะ เอ่อ ไม่มากนะแต่ก็ไม่น้อยแต่ว่าดีว่าเรามาฟังเขาอธิบาย งานแล้วก็ การกิจกรรมของ หอศิลปพัฒน์ในสมัยโบราณนะว่าตรงนี้เขาจัดอะไรอะไรเงี้ยส่วน ส่วนใครเคยมาจัดอะไรในหอศิลป์บ้างนี่ เขาเรียกนัก นักวาดภาพอะไรเงี้ยคือผมก็คงไม่ทราบว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้ดูแต่คือไปดูงานศิลป์แล้วก็ไปฟังประวัติ ของที่นี่อ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าโชคดีว่ามีคนเขามาเล่าเกี่ยวกับสถานที่ให้ฟังด้วยก็เลยเออ ไปอยู่ที่นี่ประมาณสักไม่เกินสี่สิบห้านาทีนะก็ก็กลับแล้วโอ้ข้างในค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยนะก็เดี๋ยวเออ เราไป ดูกันที่คลิปนี้ครับจะติดไว้ที่ตัวไอด้านขวาบนเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวอีก น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะถ้าเกิดพอผมว่างผมจะจะลงให้นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ส่งเพื่อนแถวๆรถไฟฟ้า บี ที เอส ราชดำริแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวก็ไป ต่อกันนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ